สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck GoldPride นะครับ GoldPrideEvilEye เหมือนเดิมนะ มือแรกนี่ค่อนข้างดีครับ เพราะมี hand trap 3แบบเลยนะ ถ้าเกิดเริ่มหลังก็น่าจะพอเอาอยู่นะ เพราะว่าช่วงนี้ Lock Bird เก่งมากๆ แล้วก็มีเป็นโจรสลัดครับเผื่อได้เล่นนะ แล้วก็มี field ครับ search มอน Evil Eye ก็เดี๋ยวเราแปะปุ๊บ ถ้าเกิดโดนขัดตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อยลงโจรสลัดไปทำเป็นแบบกับดักมาเล่น ก็น่าจะพอสู้ได้อยู่นะ เพราะเรามี hand trap เยอะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ขั้นแรกนะตามสูตรครับ มี UI เล่น UI ก่อน แปะ field search เป็นเซอร์เซียลครับ summon เลยเซอร์เซียลจะ search เวทกับดัก1ใบ ตัวแม็กซี่ครับ ก็ ถ้าเราจะเล่นครับ เราก็ทำเป็นแบบ เหมือนเดิมนะ แต่ว่าเขาจะได้จั่วเยอะมากๆครับเพราะงั้นไม่ดีเท่าไหร่ครับ เราทำเป็น Unleash ครับ แต่เราจะไม่เล่นต่อนะ Unleash ครับ โม่เหมือนเดิมครับ โม่เป็นบาริทิสกับกอก้อน แล้วก็ search เป็นเซรีครับ เดี๋ยวเราแปะเซรีแล้วผ่านเลยตอนนี้ แปะเซรีครับ แล้วก็เซรีแปะ แล้วก็ผ่านเลยครับ เพราะว่าไอ้บาริทิสเนี่ย เอาไว้ขึ้นเธอฝั่งข้างก็ได้ ขึ้นปุ๊บ แล้วค่อยลิงก์แล้วค่อยยิงซ้ำอะไรประมาณนี้ เพราะงั้นเราจะได้แม็กซี่เขาฟรีๆใบหนึ่ง และในขณะที่เรามี hand trap มากมายครับ คิดว่าน่าจะพอสู้ได้ มี3 hand trap มี2ยิง น่าจะเอาอยู่ เม็ดหนึ่งครับ แต่ค่าเป็นโกไพเหมือนกันนะครับ แต่ดูจาก sleeve น่าจะเป็นโกไพกับพังนะ แต่เป็นเบเตอร์ลักครับ เบเตอร์ลักก็มี search มอนแล้วก็สเปซฮะตรงนี้ไม่มีปัญหานะ เราปล่อยไปก่อน search เป็นตัวสลัดครับ ยิงไร900แล้วเรามี Lock Bird ครับ อย่างที่เคยโดนมานะ Lock Bird ถ้าเจอ deck GoldPride เก่งมากๆ เพราะว่ามันเริ่มจากการ search ใช่ search ปุ๊บแล้วก็ต้อง search ต่อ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 ไปเรื่อยๆ เพราะงั้นด้วยความที่เรามี Lock Bird แล้วก็ปาเลย ส่วนใหญ่เขาจะจบแค่นี้นะ ตรงนี้เขาใช้เป็น teleport ฉุกเฉินครับ เราก็เดาได้เลยครับว่าเป็นพังใช่ไหมถ้าออกเป็นอาร์มินครับ อาร์มิน search ไม่ได้ก็จริง แต่เขาจะ synchro ต่อได้เป็นตัวยุ่งยาก เพราะงั้นเรามีอุลาราครับ เราปาเลย ดีโซครับ ส่วนแม็กซี่เนี่ยเก็บไว้ใช้ตาหน้านะ เพราะว่า เราปาไอ้นี่ไปแล้ว เราปา Lock Bird ไปแล้ว Lock Bird มันบอกว่า จนจบ turn ครับ จะไม่สามารถมีการ์ดที่เอาจาก deck ใครก็ตามครับ ขึ้นมือได้ ก็แม็กซี่ปาไปก็ไม่ได้จั่วนะ เพราะงั้นถือไว้ ตัวนี้ life point เขาน้อยกว่าแล้วครับ ตรงนี้ครับเขาสเปรย์โจรสลัดนะ แล้วก็สเปรย์ม้าตามมาครับ ตัวนี้เรามีเซอร์เซียลนะ เซอร์เซียลติดเซรีนอยู่ ยิงมอนสเปรย์ได้ เพราะงั้นเรายิง จูเนอร์ทิ้งไปเลย ตัวนี้เขามีเป็นอุซากิครับ น่าจะเป็นแบบ lead deck คล้ายๆกันนะ ต้องรอดู lead deck ของเขาตอนจบรอบนะ ตัวนี้มีอุซากิครับ อุซากิโยนทำลายเซอร์เซียลครับ แต่ว่าทำลายไม่ได้นะ เพราะมีเซรีนแปะอยู่ เซรีนบอกว่า monster ตัวที่เสียบอยู่ครับ จะไม่ถูกทำลายด้วย battle หรือการเอฟเฟกต์ฝั่งข้าม และก็กันเล็งด้วย เพราะงั้นโยอุซากิมาครับ ก็ไม่มีความหมายนะ โทษครับ เลเชน แล้วเราเชนต่อครับเป็นบาริทิสขึ้นมาเลย เพราะเดี๋ยวเผื่อภาพพังครับ จะได้ลิงก์แล้วก็ยิงซ้ำได้เลย รีโซฟ แล้วก็เดี๋ยวครับอุซากิครับ resolve แต่ว่าไม่ทำลายนะเพราะมีเซรีนช่วยอยู่แล้วก็เอฟเฟกเซอร์เซียลยิง แล้วก็เอฟเฟกของเซรีนครับใช้เอฟเฟกนะก็ยิงเรา500เพิ่มพลังเซอร์เซียล500แล้วก็เป็น พังผู้ชายครับ normal ลงมานะตรงนี้เหมือนเดิมครับ เขาจะ สั่งใช้อะไรไม่ได้ครับแต่ตรงนี้เป็น6ดาวนะหรือว่าจะเล่น XC 33ก็ได้เพื่อความปลอดภัยครับเราใช้บาริทิสเลย สั่งลิงครับ3ตัว ใช้เวทลิงด้วยนะ ลงเป็นเซอร์เซียลตัวใหญ่ครับเอฟเฟกของอาริสนะถ้าเกิดมีการ link summon ลงมารีมูฟมันเอาเวทกับเวทสวมใส่ EVI มาแปะได้ รีมูฟเลย เอาเซรีครับมาแปะ ที่ตัวใหญ่แล้วเดี๋ยวตัวใหญ่จะยิงซับได้ทีหนึ่ง เฟกเลยเหมือนเดิมครับยิงจูเนอร์ทิ้ง และก็เซรีเปลี่ยน life ยิง life เพิ่มพลัง ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ตาหน้านะเราก็จะยังสามารถสเปรย์โจซาไปเล่นต่อได้นะในขณะที่ของเขาหมดเกลี้ยงไม่เหลืออะไรเลย ก็อันนี้ก็จะเป็นความเก่งของล็อกเบิร์ดนะในยุคสมัยนี้ครับเพราะว่ามันมีหลาย deck มากๆที่โดนล็อกเบิร์ดตอนเนี้ย ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น lead deck ของ deck พังโกไพเมื่อกี้นะครับก็เป็นแบบ ก็เขาก็ใส่ล็อกเบิร์ดเหมือนกันครับก็คือถ้าเกิดใครโดนล็อกเบิร์ดก็จะเสียเปรียบนะ ตัวที่ฝั่งข้ามครับเป็นล็อกเบิร์ด2แม็กซี่3อุซากิด้วย1ใบอุระละ ผู้ชายครับตัว search เวทตัว search กับดัก แล้วก็อามินมาครับใส่มาแค่2นะ ไม่ค่อยเข้าใจครับว่าทำไมถึงใส่มาแค่2เพราะว่า ถ้าม้า2เนี่ยลำพังแค่เรายังไม่ต้องจั่วเนี่ยโอกาสที่จะ start Unity แล้วเจอม้า3ตัวมันก็ยากใช่เพราะว่าถ้าให้เก่งมันต้องเปิดแล้วเจอม้าลงม้าชุบลูกกิ้งอะไรเงี้ยแล้วจะเก่งกว่า ก็ไม่แน่ใจนะทำไมใส่2ใบ ถัดมาก็เป็นโจรสลัดครับ3ใบนะตัวนี้ fix อยู่แล้ว แล้วก็มีเป็นเดโนส1ก็เป็น combo พังนะ โกไพครับลูกกิ้ง2ใบเลยแล้วก็เป็นฟ็อกซี่จู3ครับไม่ได้ใส่ออกแดนนะ แล้วก็มีฮาร์ปี้ ไฮยัตครับเอาไว้รีของนะอย่างที่บอกครับว่าจุดอ่อนของพังอะคือมันเล่นได้รอบเดียวครับแต่ถ้าเกิดเรามีไหยัตเนี่ยก็อาจจะเล่นได้2รอบนะเพราะมันรีมอนกลับมาหมดเลย ถัดไปก็เป็น Dark Ruler ครับเอาไว้ แช่บอร์ดนะเพราะถ้าเกิดเราเริ่มหลังเนี่ยใช้ Dark Ruler ปุ๊บแล้วด้วยความเป็นพังครับถ้าเกิดมัน run ได้สุด combo อ่ะมันก็จะเคลียร์บอร์ดได้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นฟิลพังครับ Better Luck นะ2ใบแล้วก็เป็นเทพาฉุกเฉิน2ใบ เป็นทวิตเตอร์ด้วย ไม่แน่ใจนะอาจจะใส่มาจิ้มพวก Heavy Samurai หรือเปล่าแต่ว่าไม่รู้ว่าช้าไปหรือเปล่านะ เปลี่ยนเป็นดีดีโคน่าจะเก่งกว่าถ้าเกิดเป็นสมัยนี้นะ แต่อาจจะได้ผลกับอย่างอื่นด้วยเพราะว่า สมัยนี้ถ้าเกิดเป็นเล่นหลังให้เป็นพวกฟัดเกตพวก stun พวกนี้ก็ ยังพอจิ้มได้บ้าง ถัดไปก็เป็นชี้นิ้ว2ครับชี้ดาบ1นะก็การันตีนะช่วยให้พวกนี้ run สำเร็จ ถัดมาก็เป็นกับดักใบครับแล้วก็ Start Your Engine เอ็กต้าก็จะเป็น ตัวพักผู้ชายนะลูกกิ้ง2ใบเลย แล้วก็เป็นสตาริออน มีเป็นดาไกด้วย แล้วก็เป็นดากอนไดทิชูล่าครับ อันนี้เป็นพวกวิชวลนะ ตัวที่ยืนอยู่จะเป็นมาโคคอสมอสมั้งการ์ดทุกใบที่ออกจากไปจะไปหลุมอ่ะ การ์ดทุกใบที่จะไปหลุมครับไป move zone แทนอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีทิชูล่าตัวเศษดาวครับ ไม่แน่ใจนะว่า ตัวนี้ไม่ต้องเป็น deck ของมันเลยถึงจะเก่ง แต่ตัวนี้ถ้าเกิดเล่นได้เก่งนะ แล้วก็เป็น Amazing Dragon ครับ2ใบเลย สกีเอพันิเชอร์ แล้วก็เป็น รถลากครับใส่2ใบนะ ใส่อย่างละ2แล้วก็มีเป็นซุด ก็จะมานี้ครับสำหรับ deck พังโกไพนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูไดสองต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่2นะครับ ตานี้ก็มือก็ถือว่าใช้ได้ครับ เพราะว่าเราถือแค่อาริสใบเดียวคือเล่นได้ละ ที่เหลือเป็นของแถมนะ ของแถมก็คือเป็นม้าครับ ม้ามันชอบขึ้นมือแรกนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ถ้าขึ้นไปโจรสลัดจะดีกว่านี้เยอะเลย แล้วก็มีอุระละ ที่เหลือไม่ได้ใช้ครับ เป็นกอก้อนก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ตัวนี้เดี๋ยวเราเริ่มเลยครับ ก็ตามสูตรนะอาริสครับ โม่2 search 1เหมือนเดิมครับ บาริทีกับกอก้อน search เป็นเซรีน แล้วก็โดนเป็นล็อกเบอร์ครับ อย่างที่บอกครับยุคสมัยนี้เก่งมากๆนะ เพราะว่า deck เรามันเริ่มจากการ search จ้ะ search เสร็จปุ๊บแล้วก็ search ไปอื่นต่อต่อต่อมา พอโดนเงี้ยปุ๊บเล่นต่อไม่ได้แล้ว เพราะว่าตามแผนเดิมอ่ะเราจะรีมูฟกอก้อนใช่ทิ้งมือแล้วก็ search ปราสาทลงปราสาท search เซอร์เซลอะไรเงี้ยลงเซอร์เซล search อีกแล้วค่อยปักเซรีเล่นเราต้อง search อีกประมาณ3ทีเลยกว่าจะเล่นได้นะ พอโดนล็อกเบิร์ดปุ๊บแล้วมือเราด้วยความที่มันเป็นม้าครับ ถ้าเป็นโจรสลัดจะดีกว่านี้นะลงปุ๊บเอากระดาษมาเซตก็ยังจะพอเก่งอยู่บ้าง แต่พอโดนงี้ก็นิ่งอะทำอะไรไม่ได้นะ ผ่านเลย รับกรรมอย่างเดียวตอนนี้ อีกฝ่ายครับลงเป็นมาโดเช่ครับ ก็หาดูยากนะ แต่มาโดเช่ก็เป็น deck ลำเหมือนกัน และมันแบบมีการกลับเข้า deck เลยอะไรพวกเนี้ยเรามีอุลานะ เดี๋ยวน่าจะช่วยได้ ตัวนี้เอฟเฟกครับ สามารถ tribute การไปนี้สเปรย์มาโดเช่หนึ่งตัวจาก deck ได้ tribute ครับ เรามีอุลานะปาครับ hand trap ปามาปากลับไม่โกง resolve ครับ แล้วก็เขาผ่านนะ เหมือนกันครับ เจ๊งๆพอๆกัน ถ้าโดนขัดใบแรกก็ลำบากเป็นใบเริ่มนะ จั่วครับจั่วอุลาระมาอีกนะ เพิ่งปาไปเมื่อตะกี้มันก็ยังจะขึ้นมาอีก ตอนนี้ เราก็ยังต้องเล่นเหมือนเดิมนะ เพราะว่า จะทำอะไรไม่ได้ครับ เอฟเฟกของกอก้อนรีมูฟ ทิ้งเซรีครับ ถ้าเกิดตอนนี้เล่นได้ปุ๊บ เดี๋ยวเราใช้เอฟเฟกเซรีในหลุมมาแปะได้ใช่ไหมล่ะ ตัวนี้เดี๋ยวปัก field ครับ search ตัวนี้โดนเป็นล็อกเบอร์ใบที่2ครับ ไอหมอนี่มัน สุดยอดไปเลยนะ2ใบครับเขาถือล็อกเบอร์2ใบนะ เราก็ถืออุลาระ2ใบ ก็เดี๋ยวรอดูนะว่าใครจะเล่นได้ก่อนกัน อันนี้ครับตาหน้าเราจะเล่นได้แล้ว เดี๋ยวเราจะ search เป็นเซอร์เซียลมาเล่นตาหน้า ผ่านเลยครับทำอะไรไม่ได้นะ หวังพึ่งกับอุลาระใบเดียว ตัวนี้เข้าลงครับลงเป็น ไปรษณีย์ครับ ถ้าการไม่ได้ถูกทำลายจะกลับ deck ใช่ เป็นพวกมาโดเช่นะกลับ deck ถ้าการไม่ได้ special ก็จะได้ search มาโดเช่แต่ normal มาไม่ได้เลยนะตัวนี้เขาไม่ทนแล้วครับเขา summon ไอไปรษณีย์มาแล้วตีเลย ก็โดนโดนก็โดน เข้าเธอครับตอนนี้เอาคืนบ้าง โยครับ โยโหไฟนะ life น้อยกว่าแล้วด้วยได้เล่นยาวๆแต่ก่อนอื่นครับปักเป็น โดเมนก่อน search เซรีนตามแผน ลงเซรีน search ครับ เริ่มโดนแม็กซีนะ hand trap เยอะมากๆแต่ไม่เป็นปัญหาครับด้วยความที่เราเป็น EVI อ่ะถ้าเกิดเราโดนพวกเนี้ย เราถืออุลาไว้เล่นตาหน้าก็ได้เพราะว่า ถ้าเราโดนแบบไม่ให้สเปรย์เงี้ยเราเล่นแค่ EVI เดิมๆก็เก่งอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเล่นโกไพเพิ่มนะเอาไว้เล่นแบบตาหน้าก็ได้ ตอนนี้ chain ต่อครับเอฟเฟกต์บายทีนะโดดขึ้นมาครับเป็น chain ถัดมาเป็น chain 3 resolve ครับ บาริที่โดนเลยและแม็กซี่ค่อย resolve แล้วก็เซอร์เซล search เป็นใบเคาน์เตอร์นะครับเพราะว่า deck พวกนี้เขาน่าจะมีพวกเวทอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราเซตเยอะๆใช่ไหมล่ะการโดนฮาร์ปี้การโดนทันเดอร์โบด้วย แล้วก็เอฟเฟกต์เซรีครับ รีมูฟ เวทกับดักแก๊งมันใช่ไหมเวทกับดักแก๊งมันจ่ายได้1,000แล้วก็มาเซต แล้วก็เปิดเลยครับแปะเซรีนให้เซอร์เซล ตีครับพลังเท่ากันนะ1,600กับ1,600ครับแต่ว่า ของเรามีเซรีนช่วยอยู่ไม่ถูกทำลาย battle แล้วเราก็เดี๋ยวเอาบาริทีตีซ้ำเอฟเฟกครับตกหลุมนะเข้า deck ตีเลย เมสองครับเซต2ใบ เซตเป็น Retribution นะครับใบเคาน์เตอร์แล้วก็กอก้อนครับกอก้อนเซตหลอกนะถ้ามันยังอยู่ก็ดีถ้ามันโดนจิ้มไปดียิ่งกว่าเดิมครับรีมูฟทิ้งมือ search ของตอนเล่นต่อได้ เทฝ่าครับเม็ดหนึ่ง ตัวนี้ครับเราจะมี2ยิงใช่มีเป็นเซอร์เซียลยิงได้ทีหนึ่งยิงมอนสเปย์เสร็จปุ๊บบาริทีสสั่งลิงก์เป็นตัวใหญ่ครับยิงการ์ดบนบอร์ดซ้ำได้ทีหนึ่งก็มี2ยิงนะหนึ่งในเกต1อุลละ ตัวนี้ฝั่งข้ามครับเซตการ์ดแล้ว ของไม่พอนะ เข้าเธอครับจูบ้างโจโจสลัดนะ life point น้อยกว่าด้วยโจสลัดสเปย์เลย search เป็นสตาร์ทยูจิน เรียบร้อยครับ ก็ deck มาโดเช่ครับถ้าเกิดบอกเขาตั้งไม่ได้เงี้ยมันจะค่อนข้างแพ้ไอสตาร์ทยูจินแหละเพราะที่เขาจะเริ่มจากมอนหนึ่งตัวใช่ไหมล่ะลงปุ๊บแล้วค่อยเล่นต่อเลยพอเปิดปุ๊บระเบิดตัวทิ้งก็จบ ก็2ตาเนี้ยครับจะเป็นแบบให้เห็นชัดๆเลยว่าล็อกเบิร์ดมันเก่งยังไงคือโยนเนี่ยถ้าโดนจุดอ่ะคือนิ่งเลยนะผ่านอย่างเดียวครับทำอะไรต่อไม่ได้ละ แล้วยิ่งเป็น deck สมัยนี้ด้วยที่มัน search เยอะๆนะ ก็เดี๋ยวไปดู deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็จะเป็น deck ของ deck มาโดเช่เมื่อกี้นะครับก็พอดู list deck ก็น่าประหลาดใจนะมีเป็นซามูไรด้วย ก็อึ้งๆนิดหน่อยเป็นมาโดเช่กับซามูไรนะก็เป็น deck ธาตุดินมาครับแล้วก็มีเป็นเวอร์เนอไรเซอร์ด้วยก็เป็นธาตุดินเหมือนกัน เป็น deck ครับมีเป็นล็อกเบิร์ดนะกำลังฮิตเลย2ใบ แล้วก็ซามูไรครับอ๋อมี2ใบก็ขึ้นมือ2ใบนะสุดยอดไปเลย ไอ้ที่กอไหลครับแม็กซี่มอเตอร์ไซค์ นกฮูก อูลาล่าครับแล้วก็มีเป็ดของเวอร์เนอไรเซอร์นะ แล้วก็เป็นไปรษณีย์ ตัวน้องคนเมื่อกี้ครับที่ว่า tribute ตัวเองสเปรย์เพื่อน ไอ้นี่ตัวสเปรย์ชุบ ธนู3ครับ แล้วก็มาโดเช่ตัวนี้ไม่ค่อยเห็นนะจริงๆ deck มันไม่ค่อยมีคนเล่นด้วยแหละมาโดเช่อะ ตัวนี้หมวกครับแล้วก็มาโดเช่ตัวใหญ่นะพุดดิ้ง แล้วก็เป็นคิงเลกูรุสครับก็เป็น combo ของพวกซามูไรนะ ดิบิลูครับ แล้วก็เป็นยูซีแล้วก็เพื่อนมันปิดชีพ ฟิลมาโดเช่อานิเวตตอนนี้มาโดเช่ครับแล้วก็กับดักมาโดเช่2ใบ เอ็กต้าก็เป็นพวกตัว synchro นะคิดว่าไว้เล่นพวกซามูไรแหละเพราะมันไป10ดาวได้ง่ายๆใช่8แล้วก็10ที่เหลือเป็นตัว XC ครับ มาโดเช่ตัวใหญ่นะตัวนี้ดีการ์ดเข้า deck 2ใบมั้งไม่เล็งเก่งมากๆแล้วก็เป็นประตูเลยไมออสครับตัวนี้หาดูยากนะเมื่อก่อนเก่งมากๆแต่นี้ไม่ค่อยเก่งละ มีช้างครับแล้วก็มาโดเช่นะ มีแมทเมกด้วย แล้วก็มีเป็นคู่นี้ครับไซเบอร์โนวากับอินฟินิตี้ เอ็กซีแรง5ของมาโดเช่ครับแล้วก็เป็นตัวหุ่นไล่กานะ combo ของซามูไรแล้วก็ตัวลิงมาโดเช่ครับก็จะมานี้ครับสำหรับ deck ซามูไรกับมาโดเช่นะก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับวันนี้สวัสดีครับ